สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารู้จักกันในตอนน้ำจะท่วมแล้วมีประกันบ้านหรือยังนะครับ สำหรับท่านไหนที่เพิ่งเปิดมาเจอนะครับ หรือว่าเพิ่งมารู้จักกันนะครับ วันนี้ก็เป็นแฟรนไชส์ประกันภัยรถยนต์นะครับ ง่ายๆใครๆก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันมีประกันน้ำท่วมบ้านหรือเปล่านะครับ ประกันอัคคีภัยนะครับ คุ้มครองน้ำท่วมด้วยนะครับ ทางบริษัทนะครับก็จะคุ้มครองในวงเงิน สองหมื่น บาทนะครับ หากซื้อเพิ่มเติมนะครับ ต้องคิดเบี้ยใหม่นะครับ อันนี้นะครับเป็นใบคำขอนะครับ เขาก็จะแจ้งรายละเอียดนะครับ แล้วก็ให้เราใส่รายละเอียดของเราไปด้วยนะครับ ความคุ้มครองประกันอัคคีภัยนะครับ แล้วก็ภัยเพิ่มเติม อันนี้นะครับสำหรับที่อยู่อาศัยก็คือเป็นเฉพาะบ้านเท่านั้นนะครับ เขาก็จะคุ้มครองไฟไหม้นะครับ ฟ้าผ่ารวมถึงความเสียหายต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ที่เกิดจากการลัดวงจรจากฟ้าผ่านะครับ ที่เขาบอกว่า ฟ้าลงทีวีอะไรประมาณนั้นนะครับ ภัยระเบิดนะครับ แก๊สระเบิด แก๊สหุงต้มระเบิดในในบ้านก็สามารถเคลมได้ นะครับ ภัยจากการเฉี่ยวชนหรือการชนของยานพาหนะนะครับ เช่น บ้านเรานะครับอยู่ดีๆนะครับ วันดีคืนดีก็มีรถเข้ามาจอดในบ้านเรานะครับ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะเคลมจาก ประกันภัยรถยนต์ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีเนี่ยก็ถึงจะมาเบิกในส่วนของประกันอัคคีภัยนะครับ ภัยจากยานจากอากาศยานนะครับ แล้วก็วัตถุที่ตกจากอากาศยานนะครับ เช่น ล้อเครื่องบินอะไรประมาณนี้นะครับ หรือวัตถุชิ้นไหนที่ตกออกมาจากอากาศยานและลงบ้านเราพอดีพอดีเลยนะครับ แล้วก็ภัยเนื่องจากน้ำนะครับ ภัยเนื่องจากน้ำคืออะไรนะครับ เช่นฝนตกหนักมากนะครับ แล้วน้ำรั่วเข้าบ้านทำให้ฝ้าเพดานเสีย อันนี้สามารถเคลมได้นะครับ ความคุ้มครองนะครับในกลุ่มภัยธรรมชาติรวมกันทุกภัยนะครับ วงเงินคุ้มครองก็คือ สองหมื่น บาทนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้ว ก็คือลมพายุนะครับ ภัยจากน้ำท่วม อันนี้จะมีน้ำท่วมด้วยนะครับ ภัยจากแผ่นดินไหวนะครับ หรือภูเขาไฟระเบิดนะครับ พวกสึนามิ แล้วก็ลูกเห็บนะครับ บ้านไหนที่คิดว่าเสี่ยงก็ควรจะทำนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการพิจารณาคำนวณสินไหมนะครับ ก็แนะนำให้อ่านรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าข้อมูลต่างๆพวกนี้นะครับ ก็ให้เรากรอกให้จริงหรือว่าใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นราคานะครับ อันนี้เขาจะบอกว่าเบี้ยประกันอัคคีภัยสำหรับบ้านที่อยู่อาศัยแบบสำเร็จรูปนะครับ ก็คือแพ็กเกจ สิ่งปลูกสร้างชั้นหนึ่งนะครับ ก็คือบ้านปูนนะครับ วันนี้เราจะเรียกคำว่าบ้านปูนนะครับ สิ่งปลูกสร้างชั้นสองก็คือ เอ่อมีคอนกรีตเสริมเหล็กมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านไม้หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ นี่บ้านครึ่งตึกครึ่งไม้นะครับ อันนี้ก็ทุนประกันนะครับ เราก็ดูทุนประกันได้ ตั้งแต่ สี่แสน นะครับ ถึง เจ็ดล้านเลยนะครับ ราคาก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าแล้วจะคำนวณราคายังไงนะครับ ว่าบ้านแต่ละหลัง ไม่ใช่ว่าเราบอกมานะครับ แล้วเราก็เลือกจิ้มจิ้มเอานะครับ เขาจะมีวิธีคำนวณนะครับ อันนี้นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับ ว่าบ้านเราทุนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาคิดเลขกันหน่อยนะครับ ผมมีตัวอย่างให้ดูด้วย อันนี้บ้านไม้ สี่พัน นะครับ บ้านปูน แปดพัน เดี๋ยวจำไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สมมุติว่าบ้านเรานะครับ มีพื้นที่ทั้งหมดนะครับ กว้าง สิบเอ็ด ยาว สิบห้า นะครับ ก็คือพื้นที่สีเขียวทั้งหมดนี้นะครับ เป็นบ้าน สอง ชั้นนะครับ ตัวบ้านกว้าง แปดคูณแปด นะครับ แล้วก็ชั้นหนึ่งนะครับ มีหลังคาที่เราต่อเติมเพิ่มขึ้นมานะครับ กว้าง เก้า ยาว สิบสอง นะครับ ก็คือตั้งตรงนี้ ยาว สิบสอง นะครับ ก็คือพื้นชั้นหนึ่ง บ้านเรามี สอง ชั้นนะครับ เราก็จะคิดชั้นแรกก่อนนะครับ ชั้นแรกก็คือ สิบสองคูณเก้า ก็คือตรงนี้นะครับ กว้างคูณยาวเลยครับ ได้เท่าไหร่แล้วก็ไปคูณ แปดพัน นะครับ อันนี้ก็คือเป็นราคาทุนประกันบ้านอัคคีภัยชั้นหนึ่งนะครับ เฉพาะแค่ชั้นหนึ่งชั้นเดียว แล้วก็มาคิดบวกที่ชั้นสองนะครับ ชั้นสองไม่ได้ทำหลังคาคลุมแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็นกว้าง แปดคูณแปด เมตรนะครับ แล้วก็คูณ แปดพัน นะครับ ก็จะได้เท่านี้นะครับ เอามารวมกันนะครับ ก็จะเป็นทุนบ้านนะครับ ก็อันนี้บวกกันได้เลยนะครับ ก็คือชั้นหนึ่งบวกชั้นสองนะครับ ก็จะได้ล้านสามกว่าๆนะครับ แล้วก็ให้เราคิดราคาเฟอร์นิเจอร์นะครับ ของเราทั้งหมดนะครับ เป็นประมาณเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าผมคิด สามจุดสาม แสน สามแสนสาม นะครับ ก็รวมเป็นแสนเจ็ดนะครับ ก็ไปเทียบตารางนะครับ เดี๋ยวไปดูตารางกันอีกทีหนึ่งนะครับ แสนเจ็ดตรงนี้ไม่มีนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราดูก็จะมีแสนห้าถึงสอง เอ้ยล้านห้านะครับ ถึงสองล้านนะครับ อันนี้ก็เป็นล้านสามนะครับ <laughs> ผมพูดผิดนะครับ เป็นล้านเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ ก็จะอยู่ระหว่างตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าจะเอาราคานั้นเลยนะครับ ก็ต้องส่งให้ทางบริษัทประกันภัยเป็นคนคำนวณให้นะครับ แต่ว่าเราสามารถเลือกที่ทุนบ้านเป็นล้านสามนะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ย สมมุติว่าเอาแค่สองแสนก็พอนะครับ ก็จะเป็นล้านห้าสมมุติว่าเราเลือกที่ล้านห้านะครับ ก็จะอยู่ที่เบี้ยประกันก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ต่อปีนะครับ ซึ่งถูกมากนะครับ แล้วก็คุ้มครองน้ำท่วมด้วยนะครับ ทำไว้เผื่อฟลุกได้ใช้นะครับ ไม่มีใครอยากใช้นะครับ ถ้าใช้ก็ต้องพายเรือแบบนี้เลยนะครับ เอกสารที่ใช้ในการทำประกันอัคคีภัยนะครับ ก็จะมีสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็บัตรประชาชน สำเนาบัตรประชาชนนะครับ พร้อมกับกรอกใบคำขอ ใบคำขอก็คือใบแรกที่ผมให้ดูนะครับ ใบนี้ใบนี้นะครับ ก็กรอกใบคำขอชื่ออะไร เลขที่บัตรประชาชนอาชีพนะครับ แล้วก็ที่อยู่บ้านเรานะครับ แล้วก็ในทะเบียนบ้านจะมีรหัสประจำบ้านนะครับ อยู่ สิบเอ็ด หลัก ก็กรอกตรงนี้ไปด้วยนะครับ กรอกเรียบร้อยเสร็จนะครับ ใส่ภาพส่งไลน์นะครับ โอนเงินได้เลยนะครับ แล้วก็รอรับกรมธรรม์นะครับ อันนี้ก็ง่ายนะครับ เพราะว่าจะมียากนิดหน่อยก็ตรงคิดว่าบ้านเราเป็นเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ราคาเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ แต่ในกรณีถ้าสมมติว่าบ้านลูกค้าเป็นบ้านไม้นะครับ ก็เปลี่ยนจาก แปดพัน เป็น สี่พัน เท่านั้นเองครับ วิธีคิดก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับท่านไหนนะครับ สนใจทำประกันอัคคีภัยนะครับ หรือว่าซื้อใช้เองนะครับ ก็ผมแนะนำนะครับว่าสามารถคิดได้ง่ายๆ แล้วก็ราคาถูกมากนะครับ ล้านห้านะครับ แค่ พันสี่ร้อย ต่อปีเองนะครับ ถูกสุดๆนะครับ งงตรงไหนนะครับ ไม่เข้าใจก็เบอร์นี้นะครับ เบอร์ผมเองนะครับ หรือว่าจะไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ